มาแต่เด็กเลยจั่งซั่นละเห็นหุงบ่บัดนี้
มาเบิ่งกันน่ะมีบ่เนี่ย มันมีบ่เกียกขี้ต้มหลอกออกเด็กแอกอยู่บ่เนี่ย
ถือกบ่พี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะป้า
ว่าน่ะ พี่น้อง
คือเก่าพี่น้องพุ่นน่ะทางมันขึ้นพุ่นน่ะ
ยับลงพุ่นแปลนเอิดเติด
หมองเฮาลาดขี้ตมขึ้นมา ใส่ก็ได้คิดป้า
หมู่บ้านแม่น้องไผเอา
ดพี่น้องพี่น้องเต็มหลุมพ่อล้อ ไปลงห้อยมันขึ้นเนี่ยน้องเอ้ย โอ้ จ้าแม่น้อยอิสานบ้านดงน้อยจ้ามื้อนี้มาแต่เด็กจักหน่อยเด้อจ้าบ่ค่อยเห็นหง อันสิพาพี่น้องมายามปลาคือเก่าล่ะจ้ะไปเบิ่งนำกัน เด็กจักหน่อยมื้อนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผจ้า บ่ทันล้างเปล่ามาแต่ดึก เมื่อวานนี้ก็มัดอันท่าขี้ตมคือเก่าจ้ะแล้วก็ย้ายหลุมอีกหลายหลุม
คนไม่อีกหลายหลุม
เฮ็ดหลุมเพิ่มอีกหลายหลุม
เฮาสิได้รุ่นหลายหลุมอยู่จ้ะมื้อนี้
แม่น
ไปเบิ่งนำกันรุ่นหลุมอันลอดทางถนนนำกันก่อน
ไปรุ่น
เริ่มไปจากหัวหน้าพี่ละพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิขับรถ <laughs> ขี่รถยามหลุมเนาะจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าหลุมเฮาหลาย
ย่างบ่ไหว
<laughs> ยางบ่ไหว
โอ้ยตาลายจ้ะบัดนี้
เอาไป <laughs> อะไรลำไปแม่น้องไอ้ตี
ตาลายโอ้ยมาเบิ่งกันน่ะมันมีบ่เนี่ย
มาแต่เด็กเลยจังซั่นละ เห็นหุงบ่บัดนี้
มันมีบ่
ถือกบ่
โอ้
ป้าดพี่น้อง
เกียกขี้ต้มหลอกออกเด็กแอกอยู่บ่เนี่ยป้าด
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เอา พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว
มาแต่เด็กก็ได้คือเก่า
พุ่นน่ะ เกียกขี้ต้ม
มันแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จิต
มื้อนี้แม่น้องไผเตรียมอุปกรณ์มานะ
<laughs> ตัวใหญ่ส่ำตัว
ถ้วยจ้ะ
สุเที่ยววันสิบ่ได้หลายจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ นั่นๆถ้วยน่ะ
อุ้ยป้า ด ป้า
เอา
ด พี่น้อง
ปาด
ว้ายขนาดมันใหญ่ลงไปอีกเนี่ย
ใหญ่ยับลงมาตำ
ทั้งโอ้ยลองพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งคนไม่จ้ะคนไม่หลายเหมือนบ้านเนี่ย
เอา เฮ้ยบ่ตายเด้นี่
เอ้ ยบ่
เกียกขี้ต้มพูดน่ะ
เอ้ ยพุ่นน่ะ
เอางัดขึ้นมา
ป้า ด หลุมนี่บ้านสิบ่ถึกอีกแล้ว
พี่น้อง
ง่ายยับไปอีกป้าด พี่น้องลงเนี่ย พุ่นน่ะอย่าคิดป้า ดินมันลงไปถม มันถึกตะเว้นพุ่นน่ะ
อย่างงัดขึ้นมาพี่น้อง
ป้าดเอาไม้ไว้คิด
เอาเสียมก็เอามาเด้มื้อนี้
<laughs> ไม้ลงไป
เอามาทุกอย่าง
ป้าดลงเนี่ย ป้าดมาเครื่องหลุมละติ
พุ่นน่ะ
เอ้ย เนี่ย มื้อนี้บ่ต้องห่วงอุปกรณ์พร้อม <laughs> สุเทียบ่มั่นใจว่าเจ้าของสิได้ งวดนี้มั่นใจแน่อยู่
มื้อนี้สิเย็นๆจ้ะ
เราก็เลยเตรียมพร้อมเนาะ
เย็นๆอากาศเย็นนะแม่นโลด
หมดไปบัดนี้ เฮ้ยคันอากาศเย็นๆเตรียมพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้าหมดแล้วบัดนี้
เอาฉีดตมมาอ้อยแต่มื้อวานนี่จ้ะตั้งกลไม้กับแม่น้องไผ่มื้อวาน
เบิ่งพุ่นหลุมเดียว
หลายคัก ป้าดหลุมเดียวพี่น้องเอ
หลุมเดียว ไป้
ย
ไปต่อเฮา
ต่ออีกหลุมนั่น ตะเว้นบ่ทันได้ขึ้นอยู่ประกันฟ้า
อันนี้เฮาบ่ได้ย้ายหลุมนี่เฮาบ่ได้ย้าย
บ่ย้ายแต่ว่าท่าตมไว้
แม่น ตาไล่คือเก่าล่ะเด้อ
ท่าตมไว้อยู่ <laughs> ตาได้ไหมล่ะไอ้
เดี๋ยวบ่เห็น
เบิ่งไปเบิ่ง
มาเบิ่ง
ไปกันน่ะถึกหยังบ่
อ้าวมาเบิ่งมาเบิ่ง
ถึกหยังบ่
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งหม่องมันบืนกันน่ะเดี๋ยวยับออกกันน่ะแม่น้องไผ
เพีย แปนเอิดเติดอยู่พุ่น
ปาด
เบิ่งแหน่
ห้อยบืนพี่น้องเบิ่งแน่ห้อยบืน
ห้อยบืนจนว่าแปนเอิดเติด
มาเบิ่งปลาบ่เนี่ย
พูนน่ะ
ปาดมันเครื่องหลุมคือเก่าติ เบิ่งแน่พี่น้อง
เดี๋ยวสิเที่ยให้พี่น้องเบิ่ง
เอ้ ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ว่าน่ะ ป๊า
ปา
ด
ด
โอ้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โถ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 
ปา ด มันทับกันมันตายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
พูนน่ะ หมู่ลงก่อนมันตาย
เอ้ ย
เอ้า
แต่มันคักแท้
ก่อนเฮามา
เอ้ยเอาตักเอาตักเอา เอ้ยลงแน่พุ่นเอามันสิเหี่ยอีกกินเหี่ยเต็มอยู่พุ่นน่ะ
อึบ โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวยับคู่มาใกล้ๆกัน เอามาแย่งให้ได้ไหมล่ะ
<laughs> พี่น้อง
เดี๋ยวบ่เห็น
ลงแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันอุบาทแท้นี่เนี่ย ว้าย
พูดน่ะ
มกไปปิ้งพี่น้อง มกไปนั่น ปาด
มาแย่งให้แหน่เอา มันเดี๋ยวบ่เห็นพูดน่ะ
<laughs> พี่น้อง เอ้
พูดน่ะสิได้งัดเอา
ยพุ่นน่ะไงขึ้นมา
พูดน่ะ
ปาดปาดพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่แม่น้องไผ่ เอ้ย หมดน่ะเอ้ย
พูดน่ะ
เอ้ยบ่ทันตายเด้มื้อนี้
บ่ตายเฮามาแต่ดึก
มื้อนี้บ่ตายพี่น้อง แม่ <laughs> เดี๋ยวมาสวย
เฮามาแต่ดึกเลยบ่ตาย
โอ้ เอาก็บ่ได้เกินกันปานใดมื้อ เอ้ยมื้อนี้บ่ตายพี่น้อง
มันบ่เห็นเอา
เอา ปาดพุ่นน่ะ บ่ทันได้ครึ่งอยู่ นี่ตรงนี้พี่น้อง ปาดเอา หมดไป ไป
เอาหยิบเอาเลย
เออหยิบเอา ปาด โถโถโถ เหยียบทางมัน
หมดแล้วบัดนี้
ปาดพี่น้องเอ้ย
สองหลุม
สองหลุมสองหลุม เบ้
เดี๋ยวเก็บเอามูลเหียก่อน
ยเนี่ย บ่ได้ใส่ถังจักอันมันก็เลยเกียกขี้ดินจ้ะสองหลุมนี่เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ถัง อันถังเราหมดแนวอันไหอิหยังเราหมดเราก็เลยก้นแบบหลุมดินเอาจ้ะ ถ้าก้นเมื่อนั้นก็น้ำท่วมคือแม่น้องไผ่ก้นมื้อนั่นล่ะ
ไปหลุมไหม
ไปรุ่นหลุมพุ่นอีกมื้อนี้ ไปรุ่นหลุมนี่น้ำกันเจ้า โอ้น้ำมันค่ะพี่น้องเอ้ยมีบวกอยู่หม่องใดไปขุดไว้เมิดพากันขุดกับแม่น้องไผ่บ้าน ขุดแล้วก็เอาตมมาอ้อยจ้ะ อ้อยไว้ตมอยู่สาเฮาล่ะ ยังได้หลุมนี่หมานบ่
บ่ทันได้
<laughs> รอ
เอาแป้นเอิดเติดอยู่เด้ล่ะ
เต้ทางขึ้นอยู่ติ
แป้นเอิดเติดอยู่
ไปเบิ่งกันนำแหน่
เบิ่งแหน่พุ่น
เบิ่งแหน่พี่น้อง
พูดน่ะ
เนี่ยรอยมันขึ้นน่ะพุ่นน่ะแดงใจวายอยู่
พูดน่ะ เบิ่งเปิดเบิ่งบัดนี้
โอ้
โอ้
บ่เท่ามือปานใดแต่ว่าก็หลายอยู่
แม่น พูดน่ะพูดน่ะ
ปานใดพุ่นน่ะโอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ย บ่น้อยเด้ออันนี้ก็ได้ เอา เอาเห็นหงบ่
อันนี้ตักง่ายอยู่มันเพราะว่ามันมีคุ
พี่น้อง พูดน่ะ อันนี้มีกูแต่ว่าเขาก็ถอดขึ้นเขาขี้ข้านนั่นใส่ไหม อันพอเอาได้ก็เอาก้อน อันมันหลายก็ถอดขึ้นมาเทเลยจ้ะ พี่น้อง ปลาดุกพูดน่ะ
ไป ไปต่อ
ของแท้ ปะ
ปลาดุกอ้อยต่อยมื้อนี้
เบิ่งหลุมนี่ก็น่ะเป็นจั่งใดเป็นตาหมานบ่
อันนี้เฮาย้ายใหม่
นี่เฮาย้ายสองหลุม
ยับลง
<laughs> เห็นบ่ยับลงไปเรื่อยๆจ้ะ นี่
เอาไฟมาเบิ่งแหน่ป้า
เห็นหงบ่
พี่น้อง
อีกคือเก่าพี่น้องพุ่นน่ะทางมันขึ้นพุ่นน่ะ
ยับลงพุ่นแปลนเอิดเติด
หม่องเฮาลาดขี้ตมขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องพุ่น
แปลนเอิดเติดขึ้นมา
ขึ้นมาจังซั่นล่ะปลา ผู้ใดมีหม่องก็ไปรอเด้อจ้ะ
ไปรอเอาจ้ะ
เฮาบ่ต้องเอาปลาขนยากคันปลาขนเข้าเฮาหนา
พุ่นน่ะ
ปลา หลุมนี่ฮักจังนี่ล่ะพี่น้องลงแน่
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ปลา พี่น้องเอ้ย เอ้ย มาคักแท้ลงแน่ลงแน่เอ้ย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยบ้านสิบ่ถือ
พุ่นน่ะยังเอาโลดพี่น้อง
โอ้พี่น้อง เด็ดมันค่อยกระโดดไปนำเพื่อกันกะ
หยิบเอา
หยิบเอาหยิบเอา วันนี้อุปกรณ์พร้อม
มันนั่นหยิบง่ายอยู่เพราะว่ามันเจียกขี้ตม
แม่น <laughs> มันบืนเฮาเฮ็ดหลุมมันดินหลุมดินมันละเจียกตมจ้ะ ถ้าเฮาใส่ถังใส่อิหยังนี่บ่ให้ดินลงนี่มันก็สิบ่เจียกตม บางคนคือว่า ปลาคือโตคอลอนแคลน <laughs> เพราะว่าเฮาเอาอันนั่นเนาะบ่ให้ดินลงให้ใส่ถังใส่หยังนี่ปลาสิ
ปลาที่งาม
งาม แม่นถ้าเฮาบ่มีอันถัง
ถ้าแบบนี้มัน
มันสิบืนเจียกขี้ตมในขี้ดินจ้ะ
เจียกขี้ดิน
ป๊า
ไปต่อเฮา
ดพี่น้อง ไปต่ออีกเฮา
ไปเบิ่งหลุมนั่นก่อน
ไป
บ่ได้ทางขี้ตม
บ่ได้ท่าตมว่ามันบ่ได้แม่นบ่หลุมนั้น เป็นจั่งใดหลุมนี่ มีหยังบ่
เป็นจั่ง มีปลาคันบ่ขึ้น
มันมืน
เมียซีรี
มีซีรีบ่มีไปหลุมใหม่เฮา ไปลุ่นสองหลุมนำกันจ้ะ คนสองหลุมนี่ ขุดหลุมเอาบ่ได้ฝังอันถังคือกันล่ะ อยู่หกจักหน่อย
ห้อยแปลนเอิดเติดอยู่
ติ เดี๋ยวข่อยเบิ่งนำแหน่
เห็นแตาห้อย
เห็นตาห้อย
แม่นมาเบิ่ง
มันมีหยังบ่ล่ะ
ป้า
ป้า พี่น้อง
พี่น้อง
เอ
ตัวให้ญ่ตัวใหญ่
ย เดี๋ยวข่อยเบิ่งนำแหน่
ตัวใหญ่
ป้าพี่น้อง เบิ่งห้อยเบิ่งห้อย
เบิ่งห้อยมันขึ้น
เอ้ย
นึกว่ามันเบินไก่
บ่ข่อยปกอันนั้นไว้อยู่พี่น้องตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ป้าตัวใหญ่บวกเนี่ย
อันนี้ งานนี้ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
เอ้ ย
พุ่นน่ะ
ว้าพี่น้อง เอ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยตะมันเถี่ย นี่แต่เป็นตะมันแต่พี่น้อง ตัวใหญ่ได้บ่นี่
พุ่นน่ะ
พ่อปิ้งเลยบ่นี่ มันหันน้อยพ่อหมก พี่น้อง
ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวใหญ่คัก ปากแห้งบ่ได้อยากอายเพิ่นอยู่แถวนี้ มีคนอยู่แถวนี้พี่น้อง อยากอายเพิ่นบ่แห้งแล้ว ตัวใหญ่คักพี่น้อง นี่ นี่ มันสิว่าสองคนพี่กับน้องเพิ่นหยังเสียงดังกระดอกเดียว
ปาดมีแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ขึ้นมาลึกนี่ปาด
พูน่ะ
เฮ้ยใหญ่คักใหญ่แน่
พูน่ะ
ปาด
เฮ็ดตัวงามๆ
ตัวพ่อปิ้งแซ่บ
บ่แม่นหยังได้ยัดกันปอหล่ออยู่เอ้า
ๆเฮ้ยอะถ้วยบ่จิต
ถ้วยก่อน
ถ้วย เฮ้ยพุ่นน่ะเจ้าว่าปาดใส่มันก็ได้ ปาดพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ้ย เอา ปาดพุ่นน่ะ
พูน่ะ
เฮ้ย มัน พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อผักก็จิตเห็ดเด้อบัดนี้ มันหูจักหม่องเนาะหม่องสิไปเอาปาด
พูน่ะ
นี่ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยขนาดบ่ล่มปานใดเด้มื้อเนี่ย
ว้าย
แต่ว่ามันได้ต้มหอมสิบ่อีกจิต
มันหลุมน้อยมันหลุมน้อยพูน่ะ
แม่นบ่ข้อยว่าได้ต้มหอมเด้
เบิ่งแหน่มันหลุมน้อย
มื้อวานได้ต้มลึกไหมพี่น้องกลางสาเลยมื้อวาน
แม่น้อง
เอ้ยลองเนี่ย
ไผขุดน้อยๆหนึ่งว่ามัน ย้านน้ำมันออก
โอ้ยนี่ล่ะขุดน้อยๆปากอ้อมๆอีหยังจังลงบ่ได้
มันก็ตายหมดแล้ว
เพิ่นว่า <laughs> มันตายหมดแล้วพี่น้องมันเลิก เอ้า เดี๋ยว หนักสิ หนักหนักนี่หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งอยู่ข้างกันพี่น้อง
ลงทางที่
รุ่นหลุมนี่นำกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้ำเต็มพอรอพี่น้อง้
ฮะ โอ ยหน่อออกหมดแล้ว
น้ำเต็มพอรอ
โอ้ย
พูน่ะ
ห้อยออกดิ ไม่ห้อย
เอา
บ่มี บ่มี
เราจังเอาอันนั้นมาใส่
เอาถังไม้มาใส่
ถัง หม้องใดน้ำออกเราก็เอาถัง
พยายามอีกหลุมน้ำกันจ้ะ
ไปเต็มคุแล้วจ้ะ
<laughs> หนักแล้วมันว่า
ปวด
โอ้ยอีกสองหลุมด้างพุ่น ตะเว้นก็กำลังสิขึ้นแล้ว มาแต่เด็กคักไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เด็กดื่น ไปเบิ่งหลุมนี้กันน่ะ
มันเป็นเกิดอยู่
เอาได้สองรอบแล้วเด้หลุมนี้
เป็นเกิดอยู่นี่
เปลี่ยนเติด มันเปลี่ยนตั้งว่านตีจิต
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เดี๋ยว ไปเบิ่งน้ำเนี่ยไปเบิ่งน้ำเนี่ย
ก็บ่หลายปานใดแต่ว่าคือเจียกขี้ดินลองอ้อมแอมแอมอยู่
โอ้ยบ่เอานั่นขึ้นจากบาดทางเปลี่ยนเติดที่พี่น้อง
พูน่ะ มันเบือนไกลบ่นี่
บาดไกลบ่ไกลมันก็สิในหลุมนี่ละ
เอาขึ้นแล้วเนาะ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ไกลบ่ บ่ไกลบ่ไกล
หรือว่ามันเข้าหลุม
บ่ไกล
นั่นพี่น้อง <laughs> เลือกเอาบ่นี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เลือกเอา
เอาเลือกเอา ตัวใหญ่เด้นั่น พูดน่ะ ปาด แต่มันคักพี่น้องเอ้ย เอาแม่น้องไผเรียกกัน ไปลุ่นหลุมแม่น้องไผ่เพิ่นมั่นใจ คักเอาน้ำใส่ใบพร้อมหลุมนี่ <laughs> ย่านปลาตาย
เบาแอว่าอันเบาแอว่าดักไว้ถาแน่
เพิ่นเลยมั่นใจว่าหลุมนี่สิได้
ก็เลยว่าสิ เฮ็ดไว้
เอาน้ำใส่ใบพร้อมว่า
เอาน้ำใส่พร้อม
เพื่อปลาสิบ่ได้ตายเอาถังใหญ่ๆมาใส่ใบ
เอามื้อนี้เป็นจั่งใดล่ะมื้อนี้
เป็นจังไดน้อเฮา
น้ำคือบกนี่จ้ะ
เอ้า มันสิมาให้เจ้า <laughs> เป็นไหนหลุมมั่นใจเจ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ก็บัดนั่น โอ้
บ่ได้
สาง <laughs> หลุมเพิ่นมั่นใจโอ้ ไปหมดแอดเลียด
เป็นละมืด
เป็นดักทางพุ่น
แม่น้องไปสิไปดักทางพุ่นมื้อแลง
เพิ่นเตรียมพร้อม
เบาแอว่าดักไว้ทาแน่เลย
ย่าน เอาน้ำใส่ไว้ เลยบ่ได้ซ้ำ
เอาน้ำใส่ซั่นเด้
เบิ่งหลุมนี่ก็น่ะบัดนี้
ออกแบบลุมนั่นมาลุมนี้
หลุมบ่ได้ใส่น้ำเป็นได
น้ำออก
<laughs> เอ้าโอ้ยโอ้ยมันยังคือตกลงหมดจังซั่น
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เอ้ยใบตองข่อยก็ตกลงเลยติ
แม่น
ปาด
ถ้วยเด้บัดนี้
เอาถ้วยเจ้าทิ่มใส่
ทิ่มใส่ละพี่น้อง
พี่น้อง <laughs> เฮ้ยได้ปลาแล้วเจ้าทิ่มถ้วยใส่เลยจิต
ไปกลับไปหาถ้วย
ปาดพี่น้อง
หยิบบ่ได้ดอกอัน้
เอ ยปลาคอได้นั่นปลาคอก็มีตัวใหญ่ก็มี
ปลาคอปลาเข็ง
ปลาพุ่นน่ะตัวใหญ่
อ๋อหยิบเอาก็ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าถ้วย
แล้วถ้วยก่อนไป
แป้วใส่ล่ะเจ้าทิ่มไปทางใด
จ้ะ ทิ่มใส่บุพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเจ้าตักอยู่หม่องใด
กลับไปหาถ้วยก่อน นี่
แม่นบ่ <laughs> สิลืมถ้วยพี่น้อง เอาละติแม่น้องไอ้ข้าไปเอารถอยู่พี่น้อง
เอาเลย
ปาด โอ้ย เก็บแม่น้ำออกหลายเนาะน้องเนี่ย พุ่นน่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปาดพี่น้องคักก็เมื่อวานเพราะว่ามื้อนี้เขาขุดหลุมหลายจ้ะ ขุดเพิ่มหลาย
ขุดเพิ่มหลายก็มีอยู่
มีคือเก่าอุ้ยโดดออกแล้วอีกจิต โดดออกแล้วไป
มันนั่น
เดี๋ยวอีกหลายหลุมอยู่จากข้างล่างเฮา
เสียงน้ำซั่นแหล้วมันห่าว
อีกหลายหลุมไปลุ่นอีกหลายหลุมอยู่
บ่
ไป
ลืมถ้วยไว้ นี่จ้ะสาที่เฮาเอาขี้ตม
<laughs> พี่น้องก็สิเห็นอยู่ในเนาะเอาลืมถ้วยปักได
นี่
ล่ะ
สาที่เฮาเอาตมเลาะ
เนี่ย เมื่อวานได้กลางสาแม่น้องไอ้ก็เลยมั่นใจว่าโอ้มันหอมเด้เนาะสนุก
ไป กระโดดออก
เนี่ยได้ต้มกลางสา
ได้ตมกลางสาเลยมื้อวาน
เมื่
ตมงาม
อวานดึกลงได้กลางสามันก็เลยหอม มันอาจสิหอม
ตมงามคักมื้อวาน
ค่ะได้ต้มน้องคักๆพี่น้อง
ไป
ไป
เอาเลยหลุม
ฮะ
นี่หลุม
เป็นยังไงหลุมนี่ พี่น้อง บ่ได้ปกหอดนั่นมันได้บ่
ปา ด
ใส่ละ
งามอีกคือเก่า
ปาดโอ้ยชิกเดียน
กระเดียนก็มีพี่น้องแนวข่อยย้าน
<laughs> พี่น้อง ปาด โอ้โหพี่น้องพี่น้อง
ข่อยก็สิง่ายขึ้นรถล่ะ
ง่าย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  ลงในทางขึ้นไปแปลนมีลินอยู่พี่น้องเลย
โอ้ย
งัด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  งัด
นี่
นี่ เอ้ย เต็มถังพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
งามคัก งามคักงามแน่
เฮาบ่ได้ใส่อันนั่นมันเป็นมันบ่เจียกดินปานใดนี่
เอาสิเอาหม้อหนึ่งไปเลยจ้ะ
เอามาหนึ่งไปเลยเอาแม่น้องไป
เพราะว่าอันนี้มันก็สิเต็มแล้ว
พี่น้องสองอันละเด้บัดนี้ต้องเอาหม้อหนึ่งไปนำเพราะว่าอันหม้อหนึ่งเฮาอัน
ไปพร้อม นี่หลุมหนึ่ง
หลุมนั่นมันเต็ม มันก็น่ะหลุมนี่
ป๊า
เป็นจังได
ดแม่น้องไผเห็นแล้วเด้บัดนี้
ป๊าด
เบิ่ง
มันสูงโพดมันขึ้นบ่ได้ลงแน่พี่น้องห้
มันขึ้นบ่ได้ นี่ตัวมันขึ้นได้มันยังขึ้น
อยมันบืนลงแน่ลงแน่ เด้ มันขึ้นได้ส่ำใดนี่ โอ
เดี๋ยว้
ยเฮาต้องเอาลงไปอีก
พุ่น
หาเนี่ยมาใส่โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่กระเดียนพี่น้อง
โอ้ยขี้กระเดียนพี่น้อง
พี่กระเดียน
หาเอ้ย
เอ้ยเอาให้แม่ลงไปจัดการนี่ก่อน พี่น้องเต็มสองเต็มถังแล้วบัดนี้หม้อหนึ่งเด้อบัดนี้เอาหม้อหนึ่งเมียพร้อมเลยมื้อนี้ ให้ใส่จังไดล่ะเฮา หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเห็นแต่หาปลาตรง บัดนี้สิได้หาปลาหลุม
หลุม
<laughs> บ่เคยหาปลาหลุมจักเที่ย
มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อย
<laughs> สิได้หาปลาหลุมบัดนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยเป็นแต่มันคัก มื้อแลงสิบ่ก้นหลายกว่าเก่าติเฮ็ดเนี่ย <laughs> คนทั่ว มองได้มีอันนั้นบวกน้ำก้นเลย น้ำแก่น้ำมุมพี่น้อง โอ้ ไปพี่น้องอีกหลายหลุมอยู่เด้มาท่านหมดตอนนี้ <laughs> ไปอีกเรื่อยๆ
ไป
ตะเว้นก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วพุ่น พากันมาตะเดือกตะดืนเลยพี่น้อง
โอ้เดียนเบิ่งไห
เป็นยังไงไหนี่
เดี๋ยวบ่เห็น
ไหเด้นี่พี่น้อง
เอาก็มีอยู่เด้ล่ะ
คือแปลนแท้ แปลนมินินแท้มีหยังบ่
มีอยู่ มันหูมันหน่อยผดบ่
เอ๊ะมันเข้าบ่ได้เด้เนาะ <laughs> มันตก
<laughs> มันน้อย
งูมันน้อย โอ้ยเฮาต้องเอาไม้นี่มาใส่
เอาขึ้นกัน
งูน้อยพอพี่น้อง
อันนี้ไห
ปลากันไหน้อยเอ้ยมันบืนแล้วมันก็สิตกกิ่งก็เลาะเลาะลงไปตัวนั้น
แมน
ปาดเอาไม้มาใส่เฮาบัดนี้ ถังพุ่นแล้วยังปากกว้างมันจะสิบืนได้ ห้อยมันบืนอยู่แต่ว่าหูมันน้อยเนาะ
อึบ
มันก็น่ะ เท่เท่เท่รุ่นเฮา เท่มันก็น่ะ
เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
โอ้หลายโตเติบอยู่เห็นว่าหูน้อยก็ได้ เนาะตัวใหญ่อยู่ปลาเข็งก็ใหญ่
ปลาดุก
ปลาดุกก็ใหญ่พี่น้อง
เอา
เฮ้ย
ปลาเข็งกับพ่อปนหรอก
เอาก็บ่ใส่หม้อหนึ่งอันมันทันได้เต็ม <laughs> ใส่หม้อหนึ่งพี่น้อง
เอามาใส่แน่ อันนี้มันเต็มแล้วมันโดดออก
โอ้
อันนี้มันเต็มแล้ว
<laughs> เต็ม
เวลาเขาถือไปโดดมันออก
ถังมันสิโดดออก แต่ว่าเขาสิไปยามหน้าหน่อยต่อแม่นบ่บัดนี้เฮายามหน้าหน่อย
ไปหน้าหน่อย
ไปต่อหน้าหน่อยนำกันเด้อจ้าบัดนี้เป็นรุ่นหน้าหน่อย อัน
ใส่หน้ารถอยู่
หลุมรอสาล่ะใส่หน้ารถไปพร้อมเต็ม
เอา
เอา ไปรุ่นหลุมหน้าหน่อยนำกันจ้ะ หลุมรอสานี่ล่ะ มันมักสิขึ้นเด้แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจังได
รอเบิ่งป่า
<laughs> ให้เบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> ได้สองถัง
เพราะว่าได้คักได้แน่แต่ปะนะ
<laughs> จังซี่ล่ะ
พูดแล้ว
คันเอาปลาขอนบ่ได้กินมันเด้
เมื่อวานก็จังซี่
เอา
มาเบิ่ง
<laughs> พี่น้องไปเบิ่งกันน่ะใส่กันไอ้จิตป้า
เมื่อวานแม่น้องไผเอาอัน
พี่น้องพี่น้องเอ
ต้มล่อ้ต้มงามๆหอมๆ
ย ทางมาตัวเสียงมันอันนั้น
พุ่นตัวหนึ่ง
โอ้ข่อยเบิ่งนำนี่
กำลังมา
เอ้ยพี่น้อง เต็มหลุมพ่อล้อเอ
เอาหม้อห้นึ่งมาก่อน
ย ลงห้อยมันขึ้นเนี่ย มันปลาดุกห้อยขึ้นมันเป็นเงียงพี่น้องมันบืนขึ้นว่าเป็นเงียงเป็นเงียงพุ่นน่ะ ป๊าด โอ้หม้อหนึ่งเขาก็เต็มตัวนี่เอาถังเพียง นี่พ่อบอกไปเอาถังใหญ่
อีพ่อบอกเอาถังใหญ่
<laughs> ไปเอาถังอีกจิตไป
เดี๋ยว
หม้อหนึ่งมันเต็มบางแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบางแน่ลงแน่หลายคักหลายเนี่ยเอ้ย
เนาะ
โอ้กะเบิ่งตาทางมันขึ้นเนาะโอ้ยหุ่นหุ่นหุ่นเดี๋ยวเอาถังน้ำแม่น้องไผ่ก่อน ถังที่สามเด้อพี่น้องบ่เนี่ย ลงแน่ลงแน่ ลงแน่ อี หลายคักหลายเนี่ย
คัก
เอ้ย งามคักงามเนี่ยปลาดุกพ่องามงาม พ่อปิ่งพ่อหมกพ่อออม เอ้ยปลาดุกบ้านเฮาเด้อจ้ะปลาดุกหน้า
ปลาดุกหน้า
ปลาดุกหน้า
ปลาดุกหน้าเฮาบ่ได้เลี้ยงจ้ะเฮาบ่ได้ปล่อย
แต่ว่ามัน
จะมันมาจากไสก็บ่รู้
มาตามธรรมชาติมาน้ำน้ำน้ำนี่ล่ะมันแผ่ออกไปเรื่อยๆออกจากสานั้นสานี่มันก็แผ่ โอ้ มันฝนตกมาอุดมสมบูรณ์พี่น้องบืดอยู่อึดกินจ้ะ เป็นยังไงเฮา ข่อยว่ามันบ่รอดดอก แม่น้องไผว่าสิเอาไปถาเบ้าแอ <laughs> ก็สิเอาไปใส่ปลาแม่น้ำโขงไว้พี่น้อง ก็สิบ่รอดดอกคือ
สิไปรอปลาใหญ่
ตอนนั้นต้องเอาถังน้ำใส่ไว้ถังน้ำใส่ไว้ผัดฟูอ่องลองบ่ได้หอดปลาพี่น้อง อันนี้ ป๊าด เอาใส่ถังใหญ่เลยเฮาบ่นี่
พุ่นน่ะ มันก็ซื่นก็มีอยู่ แม่น้องไผเอาน้ำใส่ไว้
ใส่น้ำ <laughs> ไป
หามันรอด
ผักแม่ก็ได้ใกล้ได้กินแล้วพี่น้องพุ่นงามแล้วไปอีกหน้าหน่อยบ่หมดง่ายๆจ้ะ ไปอีก เหลือน้ำอยู่บวกเดียวนี่ล่ะหน้าหน่อยเฮา บวกนี่ล่ะมันมีบ่เพราะว่าเฮาเปลียงน้ำเตรียมสิเกี่ยวข้าวดอจ้ะ ข้าวดอพ่อเกี่ยวแล้ว
มีอยู่
มีบ่
รอดแอดแลด สี่ตัว
เอา เพราะว่าน้ำมันบกหมดแล้วหน้าหน่อย มันเหลือบวกเดียวบวกเฮาได้บางหันล่ะ
เฮารอเอาปลาขอน
รอหาปลาขอน โอ้ยสิได้หาเบิ่งปลาขอนพร้อมตัวบ้านขอนหมดละติจิต สิมาล้างก่อนเด้อจ้ะบัดนี้คู่ที่หนึ่งแม่ดอกไผ่ว่า
คู่นี้ คู่นี้สิเอา
ถังก็ต้องล้างถังก่อนเดี๋ยว
ไปไว้
ล้างซอยกันจะเข้าก่อน
ให้บ้าวแอ
มันสิรอดบ่รอดก็
เรียกจกใบออก
รอลุ้นน้ำกันสิ พี่น้องล้าง <laughs> ล้างกันละโอ้ยปวดอ่ะ โอ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ปาด พี่น้องเอ้ย โอ้ คักอีหลี
นี่อีกจ้ะอันนี้ของบ่าวแอ
คักอีหลี ของบ่าวแอก็มี
ติ
<laughs> นี่ กินแต่ของเล่าได้ล่ะคันหาปลาหน่อยไปเล่านำกินแต่ปลาใหญ่เล่าปลา
เราก็เอาปลาใหญ่มาให้เรากิน
กะละมังใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายเนี่ยมื้อนี้หมานอีหลี
หมาน หมานคือเก่าจ้ะ
<laughs> หมานอีหลีคักๆมื้อนี้
เพราะว่าได้โพดได้คักได้แน่แต่ปะนะพ่อว่า
<laughs> คือคัก คือคักคือแหน่แท้เพิ่นว่า เอานี่
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะที่เข้ามา ติดตามรับชมอิสานบ้านดงน้อยจ้ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
กับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
จ้าสวัสดีจ้าไปเอาสิเฮ็ดจังไดกินจ้ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องโอ้ยแต่ว่าสิเฮ็ดจังไดกินแน่เนาะ
สวัสดีจ้า พ่อว่าอยากกินต้มส้มพะนะ
ต้มส้มใส่ดอกแคติ
ติพ่อ
เอา
ต้มส้มใส่ดอกแค
ต้มส้มใส่ดอกแคบุ้ยเนี่ยมาใส่บักกอกจักหน่อยเนาะไปพี่น้องมานี่